เดี๋ยวผมจะดูก่อน
แบบคูณอาจารย์
ก็ผมอธิบายเมื่อกี้ไงว่า อันนี้คือด้านซ้ายใช่ไหมครับ ด้านซ้ายมันถูกยุบมาตรงนี้ได้ยังไงใช่ไหมจริงๆแล้วมันเป็นอนุพันธ์ผลคูณก็
ใช่ครับ ไม่ครับแล้วผมจะมองยังไงว่ามันเป็นแบบคูณออกมาเป็นตัวนี้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้เสมอเลยเหมือนเป็นสูตรมาเลยอีตัวนี้จะเป็นตัว
คือ
y เสมอ
อ่า
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว mu เสมอ สิ่งที่จะเปลี่ยนทุกโจทย์เลยก็คือจะเป็นอีตัว x นี่แหละ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อ
อ๋อคือตัว x
เปลี่ยนตาม
ๆ
ตัวเป็นตัวมิวเปลี่ยนเป็นตามมิวใช่ไหมครับ
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปตาม mu ถูกต้องลองไปดูโจทย์ตัวอย่างก่อนนะเมื่อกี้คือ
อ๋อมิวคือ x คูณไงอ๋อ
อันนี้ก็คือตัวมิวอ๋อแต่ข้างหลังจะเป็น
อะไร นี่ไง
y เสมอ
อ่า
ข้างหลังเป็น
อ๋
y เสมอ
ไม่อันเนี้ยครับด้านขวา
อ
อ๋อแล้วเหรอครับหรือไง
ข้างขวา
ข้างขวาคูณไง
คูณก็ตัดกัน
ก็ตัดกันปกติเห็นป่ะเรา
อ๋อ
x ไปคูณ e กำลัง x ส่วน x ได้อะไรล่ะ
โอ้ชิวชิวชิวละชิวละ
เข้าใจแล้วครับ
เห็นไหมก็เรามีวงเล็บใหญ่ทั้งหมดอ่ะ
x y เสมอ
อันนี้คือลายเซ็นเหรอครับอ๋อไม่ใช่มิว
ไม่ใช่ครับ <laughs>
อธิบายให้ผมฟังดิเอาใหม่เธอตามที่เราเข้าใจเมื่อกี้
อันถ้าจัดรูปตรงนี้มา
เดี๋ยวคือสมการ เรา สมการเดิมเราจัดรูปก่อนใช่ไหมครับแล้วก็หาตัว
ใช่ครับ
mu x ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอได้ mu x มาแล้วทำไงต่อ
พอได้มิว x มาก็มาลดรูปเป็นผลคูณ
ผลคูณของอะไรกับอะไร
ของระหว่างมิว
มิว x
x กับ y ข้างหน้าจะเป็นมิว x ข้างหลังจะเป็น y เสมอครับ
ถูก
แล้วก็จะมาใส่ integrate ทั้งสองข้าง
แล้วขวามือทำไมมันเป็นอย่างไง e กำลัง x อ่ะ
ขวามือ
ทำไมมันเหลือ e กำลัง x
ไปคูณ
เป็น e กำลัง x เพราะว่า
คูณทั้งซ้ายและขวาใช่ไหม
คูณเข้าครับทางซ้ายและขวาเอา x เข้ามา
เนี่ยคูณเข้าปึ๊บปึ๊บ
คูณเข้าไป x ก็เลยไปตัด
ใช่ครับ
x ตัวนั้น
ครับ
แล้ว e ซ้ายมันก็เลยยุบมาเป็นนี้
ครับ
ครับ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ไป integrate หาค่า
integrate
y
อ่า
ออกมา
แล้วนี่ทำไมมันเหลือแค่ y
เพราะว่า integrate dx กับ dx ครับจะได้แค่ไส้ใน
แล้วเราก็ย้ายอะไรไปนะ
แล้วก็ย้าย x
ix เป็นหนึ่งส่วน x
ลงมาฝั่งนี้ให้เหลือแค่ค่า
โอเค
y
โอเคดีมากถ้าแล้วโจทย์อื่นๆถ้าสมมติว่า mu x เปลี่ยนอะไรตัวนี้จะเปลี่ยนนะ
ใช่ครับ
ถ้าโจทย์อื่นๆ
ถ้ามี x
วันนี้จะเปลี่ยน
ตัวนี้เปลี่ยน
ถูกต้องแล้วอันนี้ก็เปลี่ยน
ค่า x จะเปลี่ยน
เหมือนเดิม
ไหม
y จะเป็น y เสมอ
y เสมอ
เพราะฉะนั้นปัญหาคือจะขึ้นอยู่ตัวนี้แหละว่าเป็นอะไรก็ช่างมัน
ครับ
ครับผม
คือตอนมาเส้นหน้า y จะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับพอเราหา mu x มาแล้วก็ใส่ไปแทนไปเลย
ใช่เป็นมิว x ข็องโจทย์ครับ
กแล้วแต่ mu x ว่าเราจะเป็นอะไรถูกปะ
ชิวละชิวละชิวละ
ชิวแล้วเหรอครับ
จ้าครับผมครับ
ผมพูดไปแล้ว
เราติด F มาเปล่า
อืม
<laughs> โอเค